ฮะ
แต่ผมอยากให้ทั้งเหลืองทั้งแดงมาครับ
เอาทำไมคุณพูดอย่างนี้อ่ะ
มันเป็นโอกาสของผมครับ
โอกาสยังไงคุณเชษฐ์
แดงมาเหลืองมาผมกินข้าวกินน้ำฟรีตลอดเลยครับ
ยังไงอ่ะ
อ้าววิธีมันมีม็อบอะม็อบเหลืองมาวิธีเข้าม็อบต้องทำให้เป็นนะ
ทำยังไง
อย่างม็อบเหลืองเนี่ยผมจะเข้าไปผมก็ใส่เสื้อเหลือง
เออ ครับผม
เอาผ้าโพกหัว
เออ
เขียนว่ากู้ชาติ
โอ้
เข้าไปดูเขาอยู่กันยังไงเขากินกันยังไง
ครับผม
ส่วนมากม็อบเสื้อเหลืองจะมีอาหารพวกผัดผัก
ทำไมมีผัดผัก
เพราะมหาจำลองเนี่ยท่านกินมังสวิรัติ
โอ้
ออกจากเหลืองผมไปประชาธิปไตยครับ
ไปทำอะไรอ่ะ
ม็อบเสื้อแดงครับ
ครับ
วิธีเข้าเสื้อแดงถอดเสื้อเหลืองออกใส่เสื้อแดง
เออ
ผมบอกเลยเลยม็อบเสื้อแดงฮะ อาหารดีๆทั้งนั้น
มีอะไรบ้าง
ผัดไทยกุ้งตัวเท่าแขนนี่ครับ
โอ้โหย
ผมกำลังตักกุ้งเข้าปากเตะกุ้งออกจากปากผม
เอาเตะเรื่องอะไรอ่ะ
เปลี่ยนแต่เสื้อหรือมาผ้าโพกหัวออกเลยครับ
พัก นะฮะ
มันบอกมึงจะมากู้ชาติอะไรกูไม่เอาเผด็จการ
<laughs> ชอบ